ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้อ่ะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับอ่ะก็ไปติดตามไปดูได้ มีจะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น สองถึงสาม นาทีอ่าส่วนคลิปยาวๆ เนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก สาม กองเช่นเคย กองที่ หนึ่ง สีแดงหลวงพ่อทันใจ กองที่ สอง สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆัง และกองที่ สาม สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาเอาเรื่องคุณเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างไหมเออ ไม่ว่าสถานะอะไรนะครับ ดูได้หมดนะมาดูกันคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่อะไรบ้าง หกดาบ Six of Swords สี่เหรียญ Four of Pentacles สองเหรียญ Two of Pentacles โอ้โหหกเหรียญ Six of Pentacles เหรียญเยอะมากในความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาดูกัน สามถ้วย Three of Cups คุณกองที่หนึ่งนะเขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างหรือไม่ก็ต้องบอกกันทุกครั้งนะครับว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวม ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะอ่าขอให้มีวิจารณญาณในการรับชม แล้วก็อย่ายึดมั่นว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่นะอาจจะเกิดขึ้นมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ละท่านนะครับผมต้องย้ำกันทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ คุณกองที่หนึ่งเขาเอาเรื่องคุณไปพูดคุยไปปรึกษาคนรอบข้างไปปรึกษาคนอื่นบ้างไหมบอกเลยว่า ไม่หรือไม่ค่อยอะ น้อยกันแล้วกันน้อยเต็มที่ก็คือถ้าถูกถามถึงก็จะตอบไปบ้างเท่าที่ตอบได้ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคนรักความส่วนตัวสูงมากเออเขาคนนี้มีแนวโน้มจะรักความส่วนตัวสูงมากชอบคิดเองทำอะไรเองถ้าไม่เกินกำลังไม่เกินความสามารถเขาจะไม่รบกวนใครโดยง่ายๆเออนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันในฐานะอะไรก็แล้วแต่จนถึงขั้นที่ต้องเกิดคำถามว่าเขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างไหมบอกเลยว่าไม่ คนคนนี้ชอบคิดเองทำเองดังกล่าวแล้วก็ตอนนี้เรื่องคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ใดก็แล้วแต่ในระดับไหนก็แล้วแต่เขากำลังชั่งใจด้วยตัวเองหาคำตอบหาเหตุผลด้วยตัวเองว่าคุณนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเข้ากับเขาได้มากแค่ไหนมีสิ่งใดที่ต้องปรับปรุงกันอีกหรือไม่อย่างไรก็ว่ากันไป สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆตอนนี้ที่มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเป็นคนทางไกลซึ่งกันและกันไม่ว่าจะบ้านไกลกันต่างเมืองต่างจังหวัดแม้แต่ต่างแดนต่างประเทศก็ยังได้นะครับเออและคำว่าต่างประเทศนี้ก็ไม่ได้หมายถึงชาวต่างชาติซะเสมอไปจะเป็นคนชาติเดียวกันที่เดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เออหรือมีการย้ายถิ่นฐานใดๆก็ได้แม้แต่ต่างเมืองกันอยู่คนละมุมเมืองนี่ก็ถือว่าเป็นทางไกลได้ตามความหมายหกดาบไพ่ที่มีการข้ามน้ำข้ามทะเลบ่งบอกถึงระยะทางการรอคอยเออเป็นการรอคอยทางกายภาพก็ได้หรือทางใจก็ได้บางคนบ้านใกล้กันแต่ไม่ค่อยได้เจอกันเวลาคลาดกันตลอดเวลาไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความห่างเหินทางใจได้เช่นกัน ตอนนี้เขากำลังครุ่นคิดเรื่องคุณด้วยตัวเองอย่างที่บอกนะว่าเขาค่อนข้างหวงพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากให้ใครรับรู้เรื่องส่วนตัวมากนัก แม้แต่ถ้าสงสัยว่าเขาจะเคยดูดวงบ้างไหมเออเอาคุณไปดูดวงบ้างไหมเขาอาจจะดูตามเว็บไซต์ดูตาม YouTube อะไรแบบนี้แต่เขาจะไม่ไปดูส่วนตัวแบบที่ต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเพราะเขาจะหวงความเป็นส่วนตัวมากเรื่องของคุณแทบจะไม่รู้ถึงคนอื่นเลยใครอยากรู้สังเกตเอาเองแบบนี้เออหรือคนอยากรู้มากๆมาถามเขาเขาก็ไม่บอกอืม เต็มที่ก็อาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเออคนรู้จักเออสมมุติมีคนถามถึงคุณนะว่าเป็นอะไรกันยังไงคบกันยังไงเขาอาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเออรู้จักกันคบกันบ้างหรือเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกแบบตอบแบ่งรับแบ่งสู้ให้มันจบๆไปแบบเนี้ยคนจะได้ไม่ถามเยอะหรือถ้าเป็นไปได้เขาจะหลีกเลี่ยงไม่คุยเรื่องคุณกับใครเลยคนนี้สบายใจได้ คำว่านินทาลับหลังคำว่าการที่เอาเรื่องส่วนตัวคุณไปปรึกษาคนนั้นคนนี้เอาเรื่องความสัมพันธ์ไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ไม่เคยอยู่ในหัวเขาเลยสบายใจได้ คนคนนี้โชคดีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะเขามีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่า นอกจากเขาจะวางตัวดีดังกล่าวแล้วมีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วเขาจะมีเพื่อนน้อยแต่เป็นเพื่อนที่เปี่ยมคุณภาพเออนี่คือความโชคดีของเขาคนที่อยู่แวดล้อมเขาเพื่อนสนิทเขาครอบครัวเขาล้วนแต่เป็นคนที่พึ่งพาได้ไว้ใจได้ทั้งสิ้น ครอบครัวก็ดีเพื่อนฝูงรุ่นพี่รุ่นน้องก็เป็นคนที่ไว้วางใจได้เชื่อถือได้และส่วนใหญ่จะไม่ก้าวก่ายกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครสักคนหรือหลายคนที่จะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องคุณให้รู้ไว้เลยว่าเป็นคนส่วนน้อยที่อยู่ในชีวิตเขาไม่ใช่คนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ในชีวิตเขาจะให้เกียรติเขามากจะไม่ถามซอกแซกเออตราบใดที่เขาไม่เล่าเองไม่กล่าวขึ้นมาเองหรือไม่ไปขอความช่วยเหลือใครคนแวดล้อมเขาก็จะให้สเปซความเป็นส่วนตัวเพราะทุกคนรู้ดีว่าเขาเป็นคนมีความส่วนตัวสูงดังกล่าวนี่สบายใจได้เลย แล้วถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มจะเป็นยังไง บอกเลยว่ามีแนวโน้มดี ความสามถ้วยมาไทยเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับไพ่ทาโร่แต่ละใบมีความหมายของมันชัดเจนและความหมายที่หลากหลาย จะไปดูใบเดียวๆแล้วบางทีมาเครียดกับความหมายก็ไม่ได้นะ บางท่านเอาชื่อไพ่ไป search เน็ตหาความหมายแล้วมานั่งเครียดหรือดีใจเกินเหตุก็ไม่ใช่ เราต้องดูไพ่แวดล้อมดูว่าเราถามเรื่องอะไรณเวลาไหนด้วย ดูเหตุการณ์จริงประกอบด้วยจะเกิดความแม่นยำสูงขึ้นนะครับนะ ไพ่ทาโร่มันมีที่มาที่ไปเออดูกันเป็นสากลดูกันทั่วโลกนะครับ เราว่ากันไปตามตำราตามเนื้อหาเลยสามถ้วยมาไทยเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากความเฉลิมฉลองยินดีร่วมกันเนี่ยชัดๆ ความเฉลิมฉลองยินดีร่วมกัน ถ้าเป็นการงานการเงินชีวิตทั่วไปบอกเลยว่าสำเร็จเออแต่ถ้าปรากฏในหัวข้อความสัมพันธ์กับคำถามนี้ที่ว่า เขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นไหมบอกเลยว่าไม่ได้ปรึกษาใครเออแทบจะไม่บอกใครเลยสามถ้วยนี้หมายถึงความยินดีระหว่างคุณและเขาเออซึ่งจะเกิดขึ้นได้นะทั้งเรื่องความสัมพันธ์ หรือถ้าคุณกับเขามีงานมีการร่วมกันเป็นหุ้นส่วนกัน มีกิจการร่วมกันหรือลงทุนร่วมกันใดๆก็แล้วแต่ที่นอกเหนือจากความสัมพันธ์ยังตีความได้อีกว่า กิจการที่คุณทำร่วมกับเขามีโอกาสสำเร็จได้สูงมากด้วย ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักเท่านั้น ความสามถ้วยมาเป็นความยินดีใด ๆ ก็ได้ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะ ทายอย่างนี้เลย สบายใจได้นะ ถ้าคุณกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว ถ้าคุณไม่อยากให้เขาเล่าเรื่องคุณให้ใครฟัง ถ้าคุณอยากจะคุยกันเงียบๆสองคนบอกเลยว่าคุณมาถูกทาง คุณคบถูกคนละ คุณเลือกคนไม่ผิด เออ คุณเลือกถูกคน คนคนนี้จะเป็นคู่หูที่ดี เป็นคู่รักที่ดี หรือไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะใดๆก็แล้วแต่ อย่างน้อยเขาจะเป็นมิตรที่ดี เออ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง รู้จักแยกแยะด้วยตัวเอง มีเหตุผลคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวเอง คุณงามความดีคือไม่เชื่อคนง่าย และไม่ขายความลับ นี่หายากนะคุณสมบัติแบบนี้ ไม่เชื่อคนง่ายไม่ขายความลับ คุณสบายใจได้เลยว่าเขาจะไม่เอาเรื่องของคุณไปปรึกษาใครส่งเดชเออ ถ้าจะปรึกษาถ้ากรณีที่เป็นเรื่องสำคัญ เขาจะปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ ในระดับสำคัญมากอย่างเช่น ปรึกษาพ่อแม่อย่างเงี้ยโอเค เล่าสู่กันฟังในครอบครัวเขาอย่างเงี้ยได้ แต่เขาจะไม่เที่ยวเอาคุณไปเมาส์กับเพื่อนฝูงไม่มี กับคนคนนี้ไม่มีนะครับ สบายใจได้นะคุณกองที่หนึ่งนะ กับคำถามนี้ที่ว่าเขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างไหม บอกเลยว่า แทบจะไม่มีหรือไม่มีเลย เต็มที่ก็บอกพ่อแม่บอกผู้ใหญ่ในครอบครัวเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ว่าคุณจะคบกันอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ความสำเร็จสมหวังมาแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยนะครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะ หัวข้อ เขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างไหมเออเขาที่คุณคบหาอยู่ไม่ว่าในฐานะอะไรก็แล้วแต่นะเขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างไหมคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบครับ สี่ดาบคือความเครียด The Moon โอ้โห เครียดด้วยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วย The Tower ไม่ต้องกลัว Tower การเปลี่ยนแปลงใดๆปุบปับฉับพลันในทางดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ หรือจะไม่ส่งผลใดๆก็ได้ไม่ต้องกลัว ดูไพ่แวดล้อมกันตามมาด้วยอัศวินถ้วย Knight of Cups เออและ สุดยอด The World สบายใจหายห่วงได้คุณกองที่สองเออ ไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันในสถานะใดก็แล้วแต่แต่ก็ต้องตกลงกันก่อนว่านี่คือดวงรวมนะครับอ่าพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะอ่ามันจะไม่ตรงกับทุกท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูเป็นแนวทางพอนะครับ อืมคุณกองที่สอง เขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนแวดล้อมคนรอบข้างบ้างไหมบอกเลยว่า มีบ้างหรือมีเรื่อยๆ คนคนนี้เป็นคนที่เครียดง่าย เขาคนนี้เป็นคนที่เครียดง่ายไม่ว่าคุณกับเขาจะคบหากันอยู่ในฐานะอะไรจนคุณต้องมาถามไพ่กับหัวข้อ Pick a Card วันนี้ที่ว่าเขาเอาเรื่องคุณปรึกษาคนอื่นไหมบอกเลยว่ามีบ้างมีเรื่อยๆอย่างดังกล่าวนะคนคนนี้เครียดง่ายมากไม่รู้เป็นไร ขี้กังวลเอออาจจะขี้น้อยใจในบางท่านด้วยแล้วก็ อารมณ์อ่อนไหวอ่ะเออความ The Moon นี่อ่อนไหวชัดเจน บางคนอาจจะแซวกันเลยว่าไบโพล่าหรือเปล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแบบนี้ไอ้ร้ายในที่นี้ไม่ใช่ร้ายแบบทำร้ายกันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคือเดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวหงุดหงิดอะไรทำนองเนี้ยนะครับนะตีความประมาณนี้นะร้ายไม่ใช่ร้ายแบบทำร้ายกันแต่เป็นความร้ายแบบอารมณ์เสียเออบางทีหงุดหงิดไม่มีสาเหตุ รถติดก็หงุดหงิดร้านอาหารคนแน่นก็หงุดหงิดบางทีตื่นมาแล้วปวดหัวก็หงุดหงิดเองไม่มีสาเหตุใดๆก็หงุดหงิดง่ายนี่เป็นภาวะบางอย่างที่หลายๆท่านอาจจะเคยเจอแม้แต่กระทั่งตัวท่านเองเออเขาเป็นคนอย่างนี้เลย เครียดง่ายหงุดหงิดง่ายแต่บทจะอารมณ์ดีก็ดีแสนดีลันลาได้เลย ถึงบอกไงว่ามีโอกาสโดนแซวว่าไบโพล่าหรือเปล่าอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายอารมณ์สองขั้วหรือเปล่าประมาณนี้เลยคนคนนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาค่อนข้าง เซนซิทีฟ จะใช้คำว่า อ่อนไหวกับเหตุการณ์แวดล้อมอ่ะเออพอคุณขยับตัวทำอะไรสักนิดเขาจะคิดมากแล้วนะเขาจะคิดมากแล้ว นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้เขาอาจจะต้องเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนรอบข้างแต่ถ้าถามว่าบ่อยไหมไม่บ่อย ไม่บ่อยเพราะว่าพอเขาเครียด พอเขาอารมณ์แปรปรวนหรือกังวลเรื่องคุณก็แล้วแต่ เขาจะคิดด้วยตัวเองก่อนในเบื้องต้นคนคนนี้ดีอย่างว่ายังพอมีสติอยู่ไม่ใช่คนนอยแบบเลิกลักลุกลี้ลุกลนไม่ใช่ เขาจะถามตัวเองก่อนถ้าเขาไม่ได้คำตอบเขาจะไปหาคำตอบจากภายนอกจะไปถามความเห็นคนอื่นบ้างแต่ก็จะไม่ใช่คนที่หัวอ่อนล้างสมองง่ายไม่ขนาดนั้นเขามีสติมากพอมีปัญญามากพอที่จะไปถามคนโน้นคนนี้แล้วเอาความเห็นต่างๆของคนนอกของคนรอบข้างมาประมวลผลดูอีกทีว่าควรจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรและสุดท้ายเขาก็เชื่อความคิดตัวเองอยู่ดีเออทายให้อย่างนี้เลย บางทีมันเป็นการตัดสินใจปุบปับก็ได้ Tower เออมันไม่ได้ร้ายแรงเสมอไปตามหน้าไพ่นะครับอย่าเอาความหมายอย่าเอาชื่อไพ่ไป search หาความหมายแล้วเครียดนะไม่เอานะเออไพ่แต่ละใบมีความหมายมากมายแล้วแต่ว่าจะถามเรื่องอะไรนะเออ ไอความ Tower เนี่ยผมรู้เลยแต่กับบริบทนี้คำถามนี้มันหมายความว่าเขามักจะคิดเร็วตัดสินใจเร็วอาจจะไปถามคนนู้นคนนี้แล้วก็เอาความเห็นต่างๆมาประมวลผลคิดไปคิดมาสุดท้ายเอ้าเชื่อตัวเองจบแล้วก็ปิดไปเป็นเรื่องๆแล้วพอสบายใจได้สักพักวนกลับมาเครียดใหม่อะไรแบบนี้เออถ้าคุณเป็นคู่รักกันอยู่คุณอาจจะปวดหัวกับเขาสักหน่อยที่เขาอาจจะขี้งอนหรือบางที โกรธไม่มีสาเหตุเออเช้าโกรธบ่ายเงียบไปแล้วเย็นก็ ง้อเออเย็นก็นัดกินข้าวอะไรแบบนี้เป็นไปได้ <laughs> แรกๆคุณอาจจะงงกับอารมณ์ของเขาแต่ตอนนี้คุณอาจจะชินแล้วเป็นไปได้บอกเลยนะเขาคนนี้ไม่ว่าจะคบคุณในฐานะอะไรอยู่ก็แล้วแต่เขาไม่ได้มีพิษมีภัยเลยเขามาดีอืมเขามาดีเขามาดีเขาต้องการสานสัมพันธ์กับคุณในทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่หูคู่ buddy คู่อ่ากัลยาณมิตรหรือว่าคู่ค้าหุ้นส่วนใดๆก็แล้วแต่แม้แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงเป็นแค่คนรู้จักแต่มีเหตุต้องเกี่ยวข้องกันบ่อยๆแบบนี้ก็ได้เรียกว่ามาดีก็แล้วกัน แล้วความ The World เนี่ย The World ออกมาคุณแทบจะครอบครองทุกอย่างในโลกนี้แล้วเออนี่ทายให้ตามหน้าไพ่เลย The World เป็นตัวแทนของความสมหวังทุกประการถ้าคุณกำลังคิดเรื่องใดๆในความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่ไม่ว่าสถานะใดๆดังกล่าวความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มดีพัฒนาได้ถ้าเป็นเพื่อนกันก็จะสนิทมากขึ้นไปเรื่อยๆเออถ้าเป็นคู่หูทำกิจการงานใดๆร่วมกันแปลว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จร่วมกับเขาและถ้าเป็นคู่รักคู่นี้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันแน่ๆทายให้อย่างนี้เลยต่อให้เขาจะอารมณ์แปรปรวนขนาดไหนเครียดง่ายขี้น้อยใจวิตกกังวลหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่แต่เขายังมีสติอยู่คนคนนี้มีสติใช้ได้และมาดี เขาจะไม่เอาเรื่องคุณไปเล่าถ้าไม่จำเป็นสุดๆหรือถ้าเต็มที่เอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นบ้างก็จะเป็นการปรึกษาไปงั้นๆเหมือนลองถามๆดูว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรื่องทำนองนี้เฮ้ยเธอว่าไงเฮ้ยนายว่าไงอะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วประมวลผลไปประมวลผลมา <laughs> เขาก็กลับมาเชื่อตัวเองอยู่ดีเอ็นดูไหมล่ะเออประมาณนี้ ถามเขาไปทั่วสุดท้ายก็กลับมาเชื่อตัวเองนี่คือข้อดีนะไม่ใช่ข้อเสียคนเราบางทีมันมีโมเมนต์ขาดความมั่นใจอยากได้คำยืนยันอยากได้ความเห็นคนอื่นแต่ท้ายที่สุดก็วนกลับมาเชื่อความคิดตัวเองอยู่ดีนี่แหละเขาล่ะครับอืม เพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าเขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างไหมบอกเลยว่ามีบ้างมีเรื่อยๆแล้วแต่อารมณ์เอออีตรงนี้สำคัญแล้วแต่อารมณ์บางทีนึกอยากจะปรึกษาใครก็ไปปรึกษาแต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมาเชื่อตัวเองอยู่ดี ถ้าคุณจะถามว่าเอาเราจะปรึกษาไปทำไมปล่อยเขาอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้คนเราบางทีมันเป็นโมเมนต์ขาดความมั่นใจชั่วคราวก็ต้องลองไปถามคนอื่นดูแต่พอถามไปถามมาอ้าววกกลับมาเชื่อความคิดตัวเองนี่คือสุดยอดที่เขาเป็นอยู่ขอ <laughs> นะเข้าใจในตัวเขาด้วย ความอัศวินถ้วยความ The World คบไว้ดีเลยคบไว้ให้ดีคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ดีในชีวิตคุณส่งเสริมกันได้นำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้ซึ่งกันและกันได้ไม่ว่าจะคบหากันในฐานะอะไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคู่รักนะหรือกำลังคบหาดูใจนะอนาคตสดใสร่วมกันแน่นอนสบายใจได้คุณกองที่สองนะกับคำถามนี้ที่ว่า เขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นไหมบอกเลยว่ามีบ้างมีเรื่อยๆแล้วแต่อารมณ์ของเขาย้ำเลยว่าแล้วแต่อารมณ์กับคนคนนี้ใช้คำนี้ระลึกไว้เลยว่าแล้วแต่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงดีดีสุดเครียดเครียดสุดเผลอๆงอนเช้าบ่ายหายเย็นงอนใหม่ก็ยังได้เอ้าทายให้อย่างนี้เลยนะดูแลเขาให้ดีเออคนเนี้ยถ้าช่วงที่จิตใจโปร่งๆโล่งสบายเขาจะเป็นคนน่ารักมากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าช่วงที่เขาเครียดหรืองอนจะไม่น่ารักนะเพียงแต่ว่าต้องดูแลจิตใจกันดีๆเอาเป็นว่าคุณทำตัวให้ชัดเจนกับเขาก็แล้วกันว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรกับเขาแสดงความดีงามมิตรจิตมิตรใจให้อย่างชัดเจนต้องการอะไรก็บอกกันตรงๆแบบนี้เขาจะได้ไม่ต้องคิดไปเองหรือไปถามคนอื่นไงถูกไหมครับแต่ก็นะย้ำนะ เขาจะถามคนอื่นตามอารมณ์แล้วแต่อารมณ์และไม่ว่าจะถามใครกี่คนมากน้อยแค่ไหนสุดท้ายเขาจะกลับมาเชื่อความคิดตัวเองน่าเอ็นดูเอ็นดูนะครับคุณกองสองประมาณนี้นะชัดเจนกับคำถามนี้โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป้ โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อ เขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างไหมเออน่าสนใจเช่นเคยนะคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับ เขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างบ้างไหมอ่ะคุณที่กองที่สามคุณได้ไพ่ อืมเจ็ดถ้วย Seven of Cups เยอะอยู่นะ ห้าถ้วย Five of Cups อืม สี่ถ้วย Four of Cups โอ้ถ้วยเยอะ The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman สิบถ้วย Ten of Cups ถ้วยเยอะมากกองสามนี้ พลังงานดีทายดีเพียงแต่ว่าต้องมาขยายความกันเป็นฉากๆว่ากันไปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมาดูกันนะแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็ย้ำทุกครั้งนะว่านี่คือพลังงานรวมดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออฟังไปแนวทางพอนะครับที่ต้องพูดทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับคนดูช่องเราเพิ่มขึ้นทุกวันขอบคุณมากๆนะโอเคนะมาดูกัน คุณกองที่สามอืมเขาเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนรอบข้างไหมบอกเลยว่าคนนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆตามหน้าพลังงานหน้าไพ่เลยนะว่า คนนี้เป็นตัวพ่อตัวแม่ของคนขี้กังวล ของคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองเราไม่ได้ว่าเขาแต่เราดึง character ของเขาออกมาจากหน้าไพ่ให้คุณเห็นว่าคนคนนี้ขาดความมั่นใจในตัวเองสูงมากมีอะไรก็จะปรึกษาคนอื่นตลอดรวมถึงเรื่องของคุณด้วยอ่า ทำใจสบายๆแล้วฟังต่อไปเหตุการณ์ไม่ได้เลวร้ายแต่คุณต้องรู้ธรรมชาติของเขาจากพลังงานหน้าไพ่นี้ว่า แนวโน้มของเขาเขาจะปรึกษาคนจะปรึกษาคนอื่นบ่อยมากในแทบจะทุกเรื่องเลยอะ เรียกว่า มีความมั่นใจไหมก็มีบ้างแต่ค่อนข้างขาดความมั่นใจมากกว่าจะทำอะไรก็ต้องถามคนโน้นคนนี้เออเสื้อฉันสวยไหมทรงผมเป็นยังไงฉันอ้วนไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณนึกภาพออกนะครับลองนึกภาพตามนะเขาเป็นคนลักษณะนี้ตรงไม่ตรงลองดูนะถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้แต่ถ้าตรงรับไว้แล้วไปต่อนะเออ เขาจะขาดความมั่นใจง่ายมาก ถามคนอื่นทุกเรื่องปรึกษาคนอื่นทุกเรื่องถ้ามีเพื่อนสนิทก็จะทั้งวันอ่ะเฮ้ยแกแกว่าไอ้นั่นไอ้นี่เป็นยังไงอะไรแบบนี้ทุกเรื่อง รวมเรื่องของคุณด้วย คนคนนี้ชัดเจนมากกับคำถามนี้ที่ว่าเขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นไหมคนนี้ชัดมากเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในระดับตัวพ่อตัวแม่เลยขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับเออ จะว่าเขาไม่ได้หรอกต้องเห็นใจเขาด้วยเพราะว่าในอดีตเขาผิดพลาดมาเยอะ เอ่ออาจจะประสบเหตุใดๆที่ทำให้ผิดหวังเสียใจมาเยอะเขายังจมอดีตอยู่เขายังกลัวความผิดพลาดตามมาหลอกหลอนอยู่ ไพ่นี้ใบนี้ชัดเจนมากเขามัวแต่มองสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วโดยที่ไม่มองสิ่งดีๆที่มีอยู่เออปัจจุบันดีๆอยู่ไม่มองไปมองอดีตที่ล้มไปแล้วเสียหายไปแล้วประมาณนี้ ว่าเขาไม่ได้ต้องเป็นกำลังใจให้เขามากๆเลยคนนี้นะเออถ้ารู้จุดอ่อนของเขาแบบนี้แล้วคุณยิ่งต้องดูแลเขามากขึ้น ไม่ว่าจะคบหากันในฐานะอะไรก็แล้วแต่เป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทคู่บัดดี้คู่หุ้นส่วนคู่ค้าหรือแม้แต่เป็นคนรักกันก็แล้วแต่ คนนี้เดิมทีอ่ะ เป็นคนที่มั่นใจตัวเองอืม ไม่ค่อยฟังใครด้วยบางคนติดจะดื้อด้วย เพียงแต่ว่าไอเหตุการณ์ที่เขาเฟลมาผิดหวังผิดพลาดมามันกลายเป็นว่าตอนนี้เขาเป็นคนขาดความมั่นใจขั้นสูงมากดังที่บอกตอนแรกนะครับเออ คนคนนี้จะค่อนข้างลังเลปรึกษาเขาไปทั่วถามหลายคนแล้วก็หาคำตอบไม่ได้บางทีปัญหาปัญหาเดียวไปถามหลายคนเลยแล้วก็สรุปไม่ได้กลับมาเครียดเองต่อ เหตุการณ์หลายอย่างยืดเยื้อแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปอย่างนั้นก่อนเพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตนี่เป็นสิ่งที่เราต้องเห็นใจเขาและพยายามเยียวยาหัวใจเขาให้ได้ คุณอย่าเพิ่งกังวลว่าเขาจะเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นทั่วไปหมดแล้วความลับมันจะเปิดเผยไหมถ้าคุณเป็นคนหวงเรื่องส่วนตัวมากๆไม่อยากถูกเอาไปกล่าวถึงในกับบุคคลอื่นเนี่ยคุณลองทบทวนแล้วกันว่าคุณไหวไหมถ้าคุณจะเจอคนลักษณะเนี้ยคุณจะประคองใจเขาไหวไหมหรือคุณยังหวงความเป็นส่วนตัวมากกว่าถ้าคุณหวงความเป็นส่วนตัวมากกว่าผมแนะนำตามหน้าไพ่ว่าคุณอาจจะต้องถอยออกมานิดนึงเว้นระยะห่างหน่อยนึงลดการเล่าเรื่องส่วนตัวออกสักหน่อยนึงก็ได้เออเพียงแต่ว่านะ บอกเรื่องส่วนตัวบางอย่างเนี่ยเปิดเผยได้บ้างมันก็ไม่เสียหายคุณอย่าไปซีเรียสมากแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวใดคิดว่าเปิดเผยแล้วเสียหายก็ไม่ต้องไปเล่าเพราะถ้าคุณเล่าเขาก็จะกังวล พอเขากังวลเขาก็จะไปปรึกษาคนรอบตัวเขาและปรึกษาหลายคนด้วย ถ้าปรึกษาเจอคนดีก็ดีไปแต่ถ้าไปเจอคนไม่ดีซึ่งเราเจาะไปไม่ถึงนะว่าคนรอบตัวเขาดีไม่ดีแค่ไหนแต่มันมีคนไม่ดีปนอยู่แน่ๆตามความเจ็ดถ้วยเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีปนกันถ้าเรื่องของคุณไปเข้าหูคนไม่ดีแน่นอนว่าคุณและเขาทั้งคู่อาจจะกลายเป็นเป้านินทาว่าร้ายได้อันนี้ให้เตรียมใจไว้ก่อนเลยเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราพอจะทำได้คือดูแลฝั่งตัวเราเองให้ดีเออ อย่าให้ตัวเองมีช่องโหว่อย่าให้มีสิ่งไม่ดีใดๆเกิดขึ้นให้คนเอาไปนินทาว่าร้ายได้ไอการใส่สีตีไข่เติมแต่งคุณไม่ต้องไปสนคนมันพูดได้หมดแหละนะเออแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าเราก็จะอยู่รอดทุกสถานการณ์เพราะฉะนั้นหนึ่งทำตัวเองให้ดีสองเรื่องส่วนตัวที่ลึกล้ำมากๆแล้วเป็นผลต่อความมั่นคงชีวิตอย่าไปเล่าเออถ้าคนคนนี้ค่อนข้าง ขาดความมั่นใจในตัวเองและมักจะเอาไปปรึกษาคนอื่นอย่างง่ายๆเลยปรึกษาหลายคนด้วยย้ำให้เลย คิดเองได้ไหมได้แต่ขาดความมั่นใจเพราะเคยผิดพลาดอย่างรุนแรงมาเออเขายังหลอนอยู่ยังกลัวความผิดพลาดอยู่คนคนนี้จึงกลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจนะครับประมาณนี้นะ กับคำถามนี้ที่ว่าเขาจะเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาคนอื่นไหมบอกเลยว่าปรึกษาแน่นอน ถ้าคุณกลัวความลับรั่วไหลอย่าไปเล่าอะไรเขาฟังเยอะเออแม้แต่การทำข้อตกลงกันก็ได้ไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันอยู่ในฐานะอะไรลองจับเข่าคุยกันดูตามลำพังส่วนตัวว่าเฮ้ย มีอะไรให้มาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งไปถามคนอื่นแบบนี้ขอกันตรงๆก็ได้ คุณดูทิศทางลมทิศทางอารมณ์เขาให้ดีเออคุยกันในวันที่อารมณ์ดีทั้งคู่นะครับอย่าไปคุยตอนอารมณ์เสียเดี๋ยวจะกลายเป็นทะเลาะอีกก็ประมาณนี้ เพราะใบสรุปดีอ่ะเอาจริงแล้วความสัมพันธ์นี้ดีนะผมยังยืนยันว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีบางทีคุณอาจจะเบื่อเออเบื่อกับความที่เขาชอบเอาเรื่องไปเล่าคนนู้นคนนี้หรือชอบไปปรึกษาคนอื่นโดยที่ไม่ถามคุณก่อนแบบเนี้ย อาจจะเป็นข้อเสียของเขาแต่มันมันมีที่มาดังกล่าวไง พยายามเข้าใจเขาหน่อยแล้วก็เชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ยในระยะยาวเป็นความสัมพันธ์ที่ดีสิบถ้วยคือความยินดีร่วมกันถ้าเป็นคู่รักนะคาดหวังถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยเออไม่ว่าปัจจุบันจะเจออุปสรรคใดๆร่วมกันก็แล้วแต่เพียงแต่ว่ากว่าจะสมหวังเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรอืมเขาเป็นคนตัดสินใจนานลังเลแล้วก็คิดเองได้แต่ขาดความมั่นใจดังกล่าวทำให้การตัดสินใจบางอย่างนานเออถ้าคุณคิดจะร่วมชีวิตกับเขาในฐานะคู่รักบอกเลยว่านานกว่าจะสมหวังแต่พอสมหวังแล้วดีเลยเรียกว่าคุ้มค่าการรอคอยส่วนระหว่างทางอาจจะมีความเครียดบ้างก็ต้องรับให้ได้ลองดูว่าคุณรับได้แค่ไหนแต่ถ้าไม่ใช่คู่รักนะเป็นคู่เพื่อนคนเป็นคนรู้จักเป็นคู่ค้าลูกค้าหุ้นส่วนเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบคนรักก็ตีความได้ว่าคุณทั้งสองคนจะมีความสุขความสำเร็จร่วมกันได้เช่นกันถ้าทำธุรกิจร่วมกันแปลว่าจะไปได้สวยถ้ามีกิจการร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ตีความได้ว่าสิ่งที่ทำร่วมกันจะเติบโตได้ด้วยดีเพียงแต่ต้องใช้เวลาพอสมควรและระหว่างทางในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าฐานะอะไรถ้าคุณกังวลเรื่องการเก็บรักษาความลับ คุณก็ต้องเก็บรักษาความลับที่ตัวคุณเองก่อนเอออย่าไปเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังเพราะบางเรื่องถ้าคุณเล่าให้เขาฟังแล้วเขาเครียดเขาก็จะเอาไปปรึกษาคนอื่นนะครับนึกตามนี้นะ ถ้าคุณอยากให้ความลับเป็นความลับต่อไปถ้าคุณหวงความเป็นส่วนตัวเรื่องไหนเล่าได้เล่าได้แค่นั้นพอเรื่องไหนเล่าไม่ได้ไม่ต้องรีบเล่าอย่าไปเปิดเผยหมดอย่าไปคิดว่าการเปิดเผยทุกเรื่องจะเป็นความจริงใจบางทีคนเราก็ต้องเก็บเรื่องสำคัญไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบเผยไปเพราะคนเราอาจจะมีการทะเลาะกันได้ผิดใจกันได้งอนกันได้ประชดกันได้ในวันที่ดีกันมันไม่มีปัญหานะแต่วันที่โกรธกันเขาอาจจะเอาเรื่องคุณไปเล่าสารพัดให้แต่ละคนรับฟังซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคนฟังอะดีหรือไม่ดีเออ อย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าเรื่องของคุณไปเข้าหูคนไม่ดีนะกลายเป็นประเด็นนินทาว่าร้ายแน่นอนแต่ไม่ต้องกลัวไม่มีใครทำอะไรคุณได้เออเพียงแต่ว่ามันจะกระทบความส่วนตัวของคุณบ้างคุณอาจจะรู้สึกถูกจับตามองในสังคมเออทำไมคนแวดล้อมมองเราแปลกๆแบบนี้เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะกับคำถามนี้ที่ว่าเขาเอาเรื่องคุณไปปรึกษาคนอื่นไหมบอกว่าแน่นอนครับปรึกษาปรึกษาเยอะด้วยบางคนอาจจะถึงเอาคุณไปดูดวงด้วยเออเอาข้อมูลคุณไปดูดวงด้วยซ้ำก็อย่าไปว่าเขาก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะคุณคนที่สามนะครับ เรื่องไหนที่คุณต้องการให้เป็นความส่วนตัวสูงสุดก็ยังไม่ต้องไปเล่าให้เขาฟังเออคุยเท่าที่คุยได้พอไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรต่อให้เป็นคนรักกันเป็นแฟนกันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องรู้กันทุกเรื่องคนเราต้องมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับค่อยๆปรับตัวกันไปเชื่อว่าทุกอย่างจะมีทางคลี่คลายไปเองเพราะในระยะยาวมีความสุขร่วมกันแน่นอนไม่ว่าคุณจะคบหากันในฐานะอะไรนะครับคุณกองที่สามนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะผมอัพคลิปทุกวันเลยนะวันละสองรอบเลยนะบ่ายค่ำนะบางท่านมาทักมาบอกเอ้ยไม่เห็นผมหลายวันไม่เห็นผมเป็นสัปดาห์ผมหายไปไหนไม่ได้หายเลยอัพคลิปทุกวันวันละสองรอบเลยที่คุณไม่เห็นแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับนะโอเคครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ